ก็ถ่ายอินเสิร์ตอยู่ ตอนนี้เหลือที่ของเราที่ซ้อมอยู่อีกสองลัง ลังละยี่สิบ ก็ทยอยให้คุณหญิงนั่นแหละ ลูกผู้หญิง ผมเรียบร้อย
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้แล้วให้คุณครูกับ อยู่ข้างหลังเด็กๆเหรอ เดี๋ยวจะส่งไปให้ท่านรัฐมนตรีดูนะรูปอ่ะ
ถ้าเรียบร้อยบอกหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอ
ข้าวเปล่า ไม่หิวนะลูกนะ เก่งมากลูก อ่ะไปยังไงต่อ
ผู้ใหญ่ข้างหลังแล้วเด็กข้างหน้า
ติ๊กติ๊กเหรอ
ได้ครับขยับได้ครับ
ติ๊กตอกด้วยไหม
ตามสบายเลยครับ
อ่าโอเค เอาไลท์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 อ่ะไลท์
มองโดเรมอนในกล้องอะลูก โดเรมอนอยู่ในกล้องเห็นหรือเปล่า
สองสาม
มองกล้องนะครับหนึ่งสอง อ่าครับครับหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ น้องอะไรลูก น้องขิง น้องขิงชอบเรียนวิชาอะไรคะเก่งๆนะ เก่งๆนะคะ นี่มีบุคลิกผู้นำนะเนี่ยน้องบอลน่ะ เออ มาลูกมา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  มา
อ่าโอเค นั่นแหละค่ะ
กล้องไหนก่อน ดู โอ้โห โอ้โห ได้เลยนี่ อ่ะอ่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ ได้มาทำกิจกรรมภายใต้โครงการดีๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ โครงการที่เราทำนะคะ ชื่อว่าโครงการเปิดเทอมใหม่ ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียนค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Back to School ค่ะ ในการดำเนินโครงการนี้นะคะ เราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมปีนี้ค่ะ เรามีวัตถุประสงค์นะคะ ในการที่จะรับบริจาคสิ่งของเพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กๆทั่วประเทศเลยค่ะ การดำเนินงานเนี่ยในระดับพื้นที่นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หรือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ร่วมกับทีมวันโฮมของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็จะเป็นผู้แทนนะคะในการบูรณาการความร่วมมือในระดับพื้นที่ค่ะ การทำงานครั้งนี้นะคะ อยู่ภายใต้นโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่มุ่งที่จะพาน้องกลับมาเรียนนะคะ เพื่อต้อนรับการเปิดเทอมการศึกษาใหม่ภายใต้วิกฤตโควิดนะคะ ก็เป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนะคะ ในการสนับสนุนสิ่งของเพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กๆค่ะ ในการรับบริจาคสิ่งของนั้นนะคะ อย่างที่ได้เรียนว่าเราเริ่มมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม และในวันนี้เองนะคะ ภายใต้ความร่วมมือในการพาน้องกลับมาเรียนค่ะ ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาทำกิจกรรมที่โรงเรียนวัดทองนพคุณค่ะ มามอบสิ่งของที่เราได้รับบริจาคมานะคะ จากเครือข่ายการทำงานด้านเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ สิ่งของที่นำมามอบให้น้องๆในโรงเรียนทั้ง หนึ่งร้อยสิบสอง คนเนี่ยเป็นสิ่งของที่เกี่ยวกับการศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะ เป็นสิ่งของที่เกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะ ในวิกฤตโควิดค่ะ เรามีหน้ากากอนามัยนะคะ เรามีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์การกีฬาต่างๆนะคะ ที่โรงเรียนเนี่ยสามารถสนับสนุนนะคะ การศึกษาแล้วก็ในมิติของการออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ท่านผอ.สถาบันการศึกษาโรงเรียนวัดทองนพคุณนะคะ ท่านผอ.รำพึงนะคะ แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านค่ะ คุณครูทุกท่านที่อยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ ที่เปิดโอกาสให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ ได้มาร่วมกันทำงานค่ะ กิจกรรมดีๆไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีการทำงานร่วมกันนะคะ กับทั้งโรงเรียน เด็กนะคะแล้วก็ครอบครัวค่ะเราจะมีการวางแผนพัฒนารายครัวเรือนนะคะที่สอดรับกับความต้องการของเด็กและครอบครัวอย่างยั่งยืนด้วยนะคะแล้วก็จะเอาข้อมูลที่เราทำงานร่วมกันกับโรงเรียนเนี่ยค่ะเอาไปวางแผนพัฒนารายครัวเรือนนะคะแล้วก็ไปบรรจุไว้ในสมุดพกครอบครัวค่ะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมถึงระบบสารสนเทศเพื่อการคุ้มครองเด็กนะคะเพื่อเราจะได้ดูแลเด็กในโรงเรียนนะคะให้เป็นเด็กที่ ดีเก่งนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็เติบโตตามศักยภาพของเขาตามความสนใจนะคะได้อย่างเต็มที่ค่ะนะคะสุดท้ายนี้ค่ะก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่มาร่วมกันบริจาคสิ่งของเพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กไทยทั่วประเทศนะคะในการที่เรามาร่วมกันทำงานเนี่ยเป็นการสร้างพลังทางสังคมนะคะสร้างแรงกระเพื่อมของการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะเรามาร่วมกันพาน้องกลับโรงเรียนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลำพึงเรือนทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดทองนพคุณ สำนักงานเขตคลองสานนะคะ คือโรงเรียนวัดทองนพคุณเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีบุคลากร สิบสอง คน แล้วก็นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โรงเรียนวัดทองนพคุณ เป็นโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร แล้วก็ ข้อมูลพื้นฐานของประชาชนของผู้ปกครองส่วนมาก จะมีข้อมูลพื้นฐานคือ อาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะ รายได้ไม่แน่นอน สำหรับโครงการ Back to School ของกระทรวงพม.นะคะ ที่ให้เกียรติมาให้กับโรงเรียนวัดทองนพคุณ กับนักเรียนของโรงเรียนวัดทองนพคุณ ก็ มีความ มีประโยชน์กับโรงเรียนเป็นอย่างมาก แล้วก็สำหรับสำหรับผู้ปกครองนะคะ ที่ ช่วยแบ่งเบามาภาระนะคะ ของผู้ปกครองในการจัดซื้ออุปกรณ์ ต้านโควิด หรือว่าอุปกรณ์ด้านการเรียนต่างๆ ให้กับนักเรียนของโรงเรียนค่ะ ค่ะ ทางโรงเรียนวัดทองนพคุณ และก็นักเรียนบุคลากรโรงเรียนวัดทองนพคุณนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้มีอุปอุปการะนะคะ กับโรงเรียนวัดทองนพคุณ ที่ได้บริจาคสิ่งของในการช่วยเหลือให้กับนักเรียนของโรงเรียนวัดทองนพคุณนะคะ ในการ ในด้าน ด้านการเรียนการสอนนะคะ ด้านกีฬานะคะ แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับการป้องกันโควิด ให้กับโรงเรียนวัดทองนพคุณค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนวัดทองนพคุณก็ขอขอบคุณนะคะ มาไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ